สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ JK โนพาทุกท่านมารับชมกับบ้านเดี่ยวยกพื้นนะคะ อยู่ที่ อู่ทองนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ บนพื้นที่ 60 ตารางวานะคะ ทุกท่านพื้นที่ใช้สอย 240 ตารางเมตรนะคะ ตั้งอยู่หลังธนาคารกรุงเทพสาขาอู่ทองค่ะล้อมรั้วเรียบร้อยนะคะ บ้านหลังนี้มีขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวค่ะ ราคา 3,500,000 บาทนะคะ อยู่ในแหล่งของชุมชนค่ะ คมนาคมสะดวกสบาย สาธารณูปโภคครบครันนะคะ อยู่ใกล้ตลาดนะคะ ทำเลดีค่ะทุกท่าน เหมาะสำหรับการพักอาศัยนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวยกพื้นนะคะทุกท่าน น้ำไม่ท่วมไม่เปี่ยวค่ะ ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่แออัดค่ะทุกท่าน ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวหลายๆสถานที่ด้วยนะคะ เช่น วัดเขาดีสลากอำเภออู่ทอง วัดเขาทำเทียมอำเภออู่ทองนะคะ ท่านใดสนใจบ้านในคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือต้องการนัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจรับชมภายในบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะโทรนัดล่วงหน้าได้เช่นกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ